ตอนเทพสายฟ้าพิโรธ ช่องแก้ขัดสับยุทธจัดทำเคไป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 ไผ่ไปไป ทานแสงพุ่งแหวกเวหาประหนึ่งดาวตกก็มิปาน พริบตาเดียวปรากฏขึ้นเหนือน่านฟ้าเมืองเทียนเปยอ ก่อนกลายเป็นเงาร่างผอมเพรียวสายหนึ่ง ขณะที่เงาร่างสายนี้เผยโฉมแผ่นฟ้าเหนือเมืองเทียนเปยอเริ่มมืด ครึ้มเมฆทะมึนลอยเกลื่อนฝนห่าใหญ่เทลงมาดุจม่านวารีคลี่คลุมตัว เมืองเบื้องล่าง สายพิรุณเทกระหน่ำตกกระทบสิ่งปลูกสร้างก่อเกิดเสียงดังกอสายกังวานทั่วเมืองแม้ฝนนึกจะตกก็ตกแต่แทบไม่มีใครหลบเข้าเรือนชานเงาคนสุดคณานับจับจ้องสายฝนที่เทลงมาดั่งฟ้ารั่วสายตาร้อนแรงแหงนมองเงาร่างบนนภากาศสายนั้นคนส่วนใหญ่ล้วนไม่คาดฝันบุรุษหนุ่มเยาว์วัยที่ชื่อเซียวเหยียนคนนี้จะกล้าปรากฏกายทั้งที่รู้แก่ใจว่าเมืองเทียนเปียคือถ้ำเสือวิ่งมังกร ขณะนี้คนไม่น้อยบังเกิดความรู้สึกยกย่องเลื่อมใสขึ้นในใจลำพัง แต่ความอาถรรพ์ของเจ้าหนุ่มคนนี้ก็เพียงพอทำให้ผู้คนชูนิ้วหัวแม่มือทันใดมีเสียงท้าแพร่ นิ้วนิ้วนิ้ว ลม ดังเงาร่างกำยำสิบกว่าสายโฉบวูบเหนือ ตึกรามสูงตระหง่านสายตาเย็นเฉียบมองดูเงาคนบนฟ้าเสียงหวาดทุ้ม เสียงหนึ่งลั่นดังจากผ่านพิรุณผู้มาเป็นใครเซียวเหยียน กลางนภากาศบุรุษหนุ่มยื่นมือไพโล่หลางเม็ดฝนที่กล้ำกลายถึงรัศมีสิบฟุตรอบกายเขาล้วนจะแปรเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่าในพริบตามองไกลๆกลับคล้ายโอบคลุมด้วยโคมไร้สภาพชนิดหนึ่ง สุ่มเสียงราบเรียบและเนิบหน้าแพร่ดังจากนภาสูงรับบัญชาผู้อาวุโสสังหารเซียวเหยียนลงมือ ได้ยินคำสั่งนี้บุรุษชุดเขียวครามด้านหน้าสุดคนนั้นแววตาพลันวาวโรจน์ตะเบงเสียงรับข้า ขอรับทันทีที่สิ้นเสียงเงาคนสิบกว่าสายโถมปราดจากยอดตึกพวกเขา เขย่าแขนนคราหนึ่งทวนยาวสีเงินสิบกว่าด้ามปรากฏพลันแล้วแหวกผ่านม่านพิรุณกราดแทงไปทางเซียวเหยียนเห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนเชิดมุมปากยิ้มเย็นพลันหุบกำสองมือ เปลวเพลิงสีเขียวใสพวยพุ่งออกอุณหภูมิร้อนระอุเผารมเม็ดฝนในรัศมีหลายร้อยฟุตโดยรอบเป็นความว่างเปล่า ดีดนิ้วทั้งสิบติดต่อกันเปลวเพลิงสีเขียวใสพลันแตกตัวกลายเป็นอัคคีฝูงหนึ่งโหมฮือออกไปอย่างมืดฟ้ามัวดิน อัคคีที่เกิดจากเพลิงหฤทัยบัวแก้วว่องไวอย่างยิ่งพริบตาเดียวปรากฏขึ้นเบื้องหน้าผู้แกร่งกล้าของหอวัชรวายุเหล่านั้นอุณหภูมิที่ร้อน ระอุทำให้พวกเขาตื่นตกใจยกใหญ่ยังไม่ทันได้โจมตีอัคคีก็ปราดประชิดดุจสายฟ้าทางอัคคีตวัดวูบหวดบนทรวงอกฝูงชนถนัดถอนอยามนั้นได้ยินเพียงเสียงครางดังระงมเงาคนร่วงพลูจากกลางฟ้าถึงพื้นดินต่างยกมือกุมอกครวญครางไม่ได้หยุด เห็นเซียวเหยียนลงมือสบายๆก็จู่โจมแกร่งกล้าระดับราชันยุทธสิบกว่าคนล่าถอยเสียงอุทานเซ็งแซ่แพร่ดังกลางเมืองเทียนเปยอลีลาอันสุขุมเยือกเย็นเช่นนี้ต่อให้มหาราชันยุทธบางคนยังยากกระทำได้หลายวันไม่เจอเซียวเหยียนคนนี้คล้ายแกร่งกร้าวยิ่งขึ้น คนของหอวัชรวายุอุดรก็เท่านี้เองพวกฝีมืออ่อนหัดไม่ต้องเข้ามาแล้วผู้อาวุโสทั้งสามใคร่คร่ากุมฆ่าเซียวเหยียนเชิญออกโรงเองเถอะคล้อยหลังจู่โจมแกร่งกล้าหอวัชรวายุอุดรสิบกว่าคนแตกกระเจิงสายตาคมกริบของเซียวเหยียนพุ่งไปทางตระกูลฮานมาดว่ามีม่านพิรุณขวางกั้นเป็นชั้นหนาเสียงตวาดห้วนจัดยังคงก้องกระหึ่มทั่วเมืองเทียน ตั้งแต่พวกเราสามคนขึ้นเป็นผู้อาวุโสของหออุดรเจ้าคือชนรุ่นหลังคนแรกที่ทำให้พวกเราต้องประสานกำลังคร่ากุมเสียงชุดชาแฝงอสนีบาจางจางดังขึ้นอย่างเนิบช้าตามด้วยม่านฝนบนฟ้าจู่ๆเหมือนถูกหัดยักษ์ที่มองไม่เห็นฉีกกระชากออกผู้สูงวัยสามคนเหยียบย่างอากาศทาออกมา มองดูผู้สูงวัยสามคนเยื้องย่างมาลูกตาเซียวเหยียนหออวบสามคนนี้ล้วนแข็งแกร่งกว่าเงินหยุนทั้งสิ้นเดาว่าน่าจะอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธห้าดาวโดยเฉพาะผู้สูงวัยคิ้วยาวสีเงินคนนั้นบรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธห้าดาวขั้นสุดแล้ว พอลงมือก็ส่งระดับปรมาจารย์ยุทธห้าดาวออกโรงถึงสามคน ช่องแก้ขัดสับยุทธจัดทำเคปะ หนำซ้ำยังเป็นแค่ขุมกำลังของหออุดรแห่งเดียวหากสี่หอผนึกรวมกันขุมกำลังจะเกรียงไกรปานใด หอวัชรวายุกลายเป็นกลุ่มอิทธิพลแถวหน้าของทวีปมัชฌิมได้นับว่าสมคำร่ำลือ คิดว่าทั้งสามท่านคงเป็นผู้อาวุโสเฟิงเหลยดียนกระมังหอวัชระ วายุอุดรอช่างให้เกียรติข้าน้อยจริงๆเซียวเหยียนกล่าวสามารถเอาชีวิตเงินหยุนเจ้าย่อมมิใช่ชนชั้นธรรมดาพวกเรา สามคนลงมือพร้อมกันไม่นับว่าเป็นเลยผู้สูงวัยคิ้วยาวสีเงินท่านนั้นเอ่ยขึ้นเรียบเรียบระหว่างเอ่ยคำเพื่อเสียงงอสนีบาทแว่วแววสร้างความกดดันแก่ ผู้คน นั่นเป็นเขาแสหาเรื่องเองมิอาจตำหนิผู้ใดเซียวเหยียนกล่าว เสียงคชา เจ้ามีสามพันอสนีบาทอยู่ในมือทั้งยังสังหารผู้อาวุโสของหอวัชระวายุอุดรความผิดนี้มิอาจละเว้นเห็นแก่ที่เจ้าเป็นผู้เยาว์ตามพวกเรากลับหอวัชระวายุอุดรไม่แน่ท่านประมุขมีเมตตาอาจไว้ชีวิตเจ้าผู้สูงวัยที่บนชุดมีลวดลายสายฟ้าเป็นริ้วๆตวาดเสียงเยียบอยเย็น ไปที่นั่นเกรงว่าไม่เหลือทางรอดเซียวเหยียนยิ้มกล่าว ยายต้องพิพิไรกับเจ้าเด็กน้อยจับมันก่อนค่อยว่ากันท่านประมุขบอกแล้วสังหารคนของหอวัชรวายุเราจำต้องจ่ายค่าตอบแทนจับมันให้ได้จากนั้นทำลายปราณยุทธมันแล้วขังไว้ใต้หอคอยชั่วชีวิตให้คนนอกรู้ว่าหากจะแตะต้องคนของหอวัชรวายุพึงสังวรถึงผลสุดท้ายให้มากผู้สูงวัยชุดเขียวคนหนึ่งแววตาทอประกายดุกร้าวขณะกล่าวเสียงเข้ม ได้ยินวาจาหฤโหดของตาแก่คนนี้สีหน้าเซียวเหยียนค่อยๆความเลือดเย็นทำลายปราณยุทธขังไว้ใต้หอคอยชั่วชีวิตการลงทัณฑ์ฉายทั้งสองชนิดนี้ชวนให้ขวัญสะท้านทั้งสิ้น ฝ่ามือตวัดวูบหุ่นมารดินปรากฏพลันหยัดยืนข้างกายเซียวเหยียน ด้วยดวงตากลวงโบเซียวเหยียนจับจ้องผู้สูงวัยชุดเขียวแค่นหัวเราะกล่าวว่าจะทำลายปราณยุทธข้า นั่นต้องดูว่าท่านั้นมีคุณสมบัติหรือไม่ ทันทีที่หุ่นมารดินปรากฏโฉมผู้อาวุโสทั้งสามสีหน้าแปรเปลี่ยนผู้สูงวัยคิ้วยาวคนนั้นเพ่งพินิจอย่างละเอียดผงกศีรษะเล็กน้อยพลางกล่าวเป็นหุ่นเชิดประดับปรมาจารย์ยุทธดังคาดของดีเช่นนี้กระทั่งหอวัชรวายุเรายังไม่เคยครอบครองนึกไม่ถึงเจ้ากลับมีวาสนาทว่านี่ยังไม่พอรักษาชีวิตของเจ้า มันไม่พอแล้วนี่เล่า เซียวเหยียนลูบแหวนบรรจุสีขาวหิมะเบาๆจบคำพลังจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามสุดเปรียบปานขุมหนึ่งถึงโถมจากท่อนแขนดุจกระแสทาหลั่งไหลเข้าสู่ในกายเซียวเหยียนอย่างบ้าคลั่ง พลังสภาวะน่าเกรงขามแผ่ผงาดท่วมฟ้ากระทั่งหาฝนที่เทกระหน่ำลงมายังหยุดชะงักเพราะเหตุนี้และเมื่อลูกตาดำจัดของเซียวเหยียนเปลี่ยนเป็นสีเงินอันเลือดเย็นการแผ่ขยายของพลังสภาวะจึงค่อยยุติลงเช่นนี้พอหรือไม่ ดวงตาสีเงินของเซียวเหยียนจับจ้องผู้อาวุโสทั้งสามซุ้มเสียงราบ เรียบกลับประหนึ่งก้องดังจากส่วนลึกแห่งจิตวิญญาณเป็นอย่างที่หงเทียนเซี่ยวบอกเล่าจริงๆเจ้าสามารถโหมทวีพอละ ฝีมือของตัวเองพลังสภาวะขุมนี้อยู่ที่ปรมาจารย์ยุทธเจ็ดดาวขั้นสุดหนำซ้ำพละกำลังยังเป็นพลังจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ลึกล้ำคิดว่าบนตัวเจ้คงมีร่างวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ร่างหนึ่งหาไม่ลำพังตัวเจ้าคงยากบรรลุถึงระดับ ชั้นนี้ผู้สูงวัยคิ้วยาวจ้องมองเซียวเหยียนเขมองอกล่าวเสียงเคร่งขรึมเซียวเหยียนหรี่ตาเล็กน้อยตาแก่นสายตาเฉียบคมนักมองออกถึงแหล่งกำเนิดพละกำลังของข้าในปราดเดียวเก่งฉกาจกว่าเงินหยุนจริง ด้วย พลังฝีมือแกร่งกร้าวจริงมิน่าถึงสามารถสังหารเงินหยุนแต่วันนี้ไม่แน่จะเดินออกจากเมืองเทียนเปยอได้ผู้สูงวัยคิ้วยาวกล่าวเสียงชุดชาหงเทียนเซียวหุ่นตัวนั้นมอบให้ท่าน ฮ่าฮ่าผู้อาวุโสเลยโปรดวางใจหุ่นตัวนี้จะไม่ก้าวก่ายการต่อสู้ของพวกท่านแน่เงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดมาแต่ไกลสุดท้ายหยุดยืนกลางหาวมิใช่ใครอื่นก็คือหงเทียนเซียว เห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนมั่นคิ้วเล็กน้อยตาแก่นี่ หงเทียนเซียวเพิ่งปรากฏกายเงาร่างสายหนึ่งพลันโฉบวูบมาจากคฤหาสน์ตระกูลฮันทว่าทันทีที่เงาร่างสายนี้ปรากฏผู้อาวุโสคิ้วยาวคนนั้นถึงกับปั้นหน้าเหี้ยมเกรียมตวาดเสียงดุกร้าวฮันเฟยถ้าเจ้ากล้าสอดมือเราผู้เฒ่าขอสาบานตระกูลฮันต้องบรรลัย ได้ยินเสียงเกรี้ยวกราดอาบรังสีพิฆาตเต็มเปี่ยมเงาร่างสายนั้นพลันหยุดชะงักฮันเฟยกำหมัดทั้งสองข้างแนบแน่นในดวงตาทอแววสับสน ท่านผู้เฒ่าฮานนี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับหอวัชรวายุ โปรดอย่าสอดมือ ขณะฮานเฟยว้าวุ่นเสียงหัวเราะของเซียวเหยียนดังขึ้น สหายเซียวเหยียนตระกูลฮานสามารถคบหากับเจ้านับเป็น เกียรติสูงสุด ฮานเฟยสูดหายใจลึกเงยหน้าขึ้นแล้วโค้งกายคำนับเซียวเหยียนอย่างหนักแน่นจากนั้นใช้สายตาก้าวร้าวกวาดมองสามผู้อาวุโสของหอ วัชรวายุอุดรอแอวบหนึ่งหมุนกายกลับไปยังตระกูลฮานพร้อมกับเพลิงโทสเต็มท้องหน่วยเวหนรับ คำสั่งตั้งค่ายกลตารางวิชชูก้าวฟ้าตวาดไล่ฮันเฟยกลับไปสีหน้าผู้สูงวัยคิ้วยาวค่อยๆเยียบอยเย็นหนึ่งเสียงประกาศสิทธิ์ดังสนั่นไปทั้งเมือง น้อมรับบัญชา จบคำเงาอสนีบาทเป็นสายสายพุ่งโฉบมารอบทิศทางพอดีโอบล้อมเซียวเหยียนไว้ตรงกลาง สายฟ้าแลบแปลพลันเปลี่ยนเป็นสายยอสนีบาททะลวงสู่พยับ หมอกหนาทึบกลางนภาห้วงกระพริบตาแสงสีเงินบาทตาสาดเทลงมาสุด ขนานับเรียงซ้อนแน่นขนาดดุจกรงขังปิดล้อมห้วงอากาศในรัศมีพันฟุตรอบตัวเซียวเหยียนไม่ว่าเจ้าจะมีภูมิหลังเช่นไรยอมให้จับแต่โดยดีคือทางเลือกหนึ่ง เดียวของเจ้า สายฟ้าอันเจิดจรัสค่อยๆแผ่รัศมีจากในกายผู้อาวุโสทั้งสามกลายเป็นวิชูขนาดมหึมาทะลุชั้นเมฆาพลันแสงสีเงินที่รายล้อมโดยรอบยิ่งทวีความเข้มข้นหลายเท่า นอกจากนั้นก็คือตายสถานเดียว เสียงตวาดสุดอำมหิตภายใต้การแต่งแต้มของสายฟ้าสะท้อนกลิ่นอายแข็งค่าที่บันดาลให้ผู้คนสะท้านจิตสะเทือนวิญญาณ กวาดมองสายฟ้าที่สาดเทลงมารอบทิศทางเซียวเหยียนเงยหน้า ขึ้นช้าช้ามองดูเมฆดำหนาหนักที่ถูกย้อมเป็นสีเงินในนั้นแฝงเร้นพลังงานที่น่ากลัวสุดขีดดูท่าเพื่อคร่ากุมเขาหอวัชรวายุอุดรต้องทุ่มทุนไม่น้อย ถึงกับนำค่ายกลอลังการปานนี้ออกมา ใช้ตระกูลฮานบีบเจ้าออกมานี่ความจริงมิใช่วิธีการของหอวัชระวายุเราเรื่องวันนี้อาจตกเป็นที่ครหาของผู้คนดังนั้นนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายพวกเราต้องจับตัวเจ้าให้ได้สามพันอสนีบาทไม่อาจปรากฏขึ้นบนร่างบุคคลภายนอกเด็ดขาดวันนี้ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะตระกูลฮานล้วนไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีก ผู้อาวุโสคิ้วยาวจ้องหน้าเซียวเหยียนเขมองอซุ้มเสียงดุจอสนีบาทแพร่ดังออกมาจากม่านสายฟ้าก้องกระหึ่มทั่วเมืองเทียนเปยอการกักบริเวณตระกูลฮานในหลายวันนี้พวกเขาเองก็ได้รับแรงกดดันไม่น้อยยามนี้ประกาศวาจาต่อหน้าฝูงชนถือเป็นค่าอธิบายต่อชาวเมืองเทียนเปียและตระกูลฮานแน่นอนจุดประสงค์เพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์กลับมาอย่างไรเสียหอวัชรวายุอุดรก็เป็นแค่หนึ่งในสี่หอของหอวัชรวายุหากทำให้ชื่อเสียงของหอวัชรวายุแปดเปื้อนเพราะเหตุนี้พวกเขาก็ปัดความรับผิดชอบไม่พ้นเช่นกัน เซียวเหยียนมองดูสามคนนั้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย แววตาไร้ความรู้สึกขณะกล่าว ลงมือเถอะเรื่องโง่เขลาจำพวกยอมให้จับแต่โดยดี ข้าเซียวเหยียนไม่เคยมีประวัติพวกท่านต้องการได้ตัวข้าก็งัดเอาความสามารถออกมา จบคำเซียวเหยียนชี้นิ้วไปที่พวกผู้อาวุโสคิ้วยาว ดวงตาเปล่ากลวงของหุ่นมารดินด้านข้างพลันเปล่งแสงสว่างว่าบฝ่าเท้ากระทืบอากาศกลายเป็นเงาแสงสีเงินสายหนึ่งโผพุ่งออกไป หือหือเซียวเหยียนคู่ต่อสู้ของเจ้าคือผู้อาวุโสทั้งสาม หุ่นตัวนี้มอบให้เราผู้เฒ่าจัดการดีกว่า ทันทีที่หุ่นมารดินโถมปราดมั่นสายฟ้านั้นพลันฉีกออกเป็นรอยแยกสายหนึ่งซึ่งเทียนเซี่ยวหัวเราะพลางเห็นร่าง เข้าไปสกัดหุ่นมารดิน ฆ่ามัน ดวงตาสีเงินของเซียวเหยียนกวาดมองหงเทียนเซียวอย่างชัดชา เพิ่งขาดคำบนร่างหุ่นมารดินพลันเปล่งรัศมีสีเงินแสบตา ลมหมัดเปลี่ยนเป็นดุกร้าวทุกหมัดล้วนชักนำเสียงปะทบต่ำต่อยตีไปทางหงเทียนเซี่ยวอย่างหักหาญ เห็นหุ่นมารดินสำแดงเดชฉับพลันหงเทียนเซี่ยวไม่กล้านิ่งเฉยดูดายเขาชัดแจ้งในความร้ายกาจของหุ่นเชิดตัวนี้ดี หากชะล่าใจอาจถึงขั้นวางวายในมือมันแต่โชคดีที่ภารกิจของเขาคือหน่วงเหนี่ยว หาใช่โค่นส้มมัน ปราณยุทธสีแดงเพลิงอันทรงพลังทะลักทลายจากในภายหงเทียน เดี๋ยวเขาชักดาบใหญ่ที่ยาวถึงยี่สิบฟุตออกมา กวัดแกว่งอย่างหักโหมตรงเข้าปะทะกับหุ่นมารดินมหาศึกหนึ่งฉากพลันอุบัติ แลเห็นหงเทียนเซียวสกัดหุ่นมารดินไว้ แสงงอสนีบาทที่แลบแปลบบนร่างผู้อาวุโสคิ้วยาวยิ่งเจิดจ้า เขาถลึงตาจ้องมองเซียวเหยียนกล่าวเสียงเข้มขรึม ค่ายกลตารางวิทชูเก้าฟ้าเป็นสุดยอดค่ายกลของหอวัชระวายุอุดรประกอบขึ้นจากผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชาญยุทธ ยี่สิบสาม คน และผู้แกร่งกล้าระดับราชาญยุทธ สี่สิบหก คน โดยมีพวกเราสามผู้อาวุโสเป็นผู้ควบคุมวันนี้หากเจ้าทำลายค่ายกลนี้ได้ชื่อเสียงของเจ้าเซียวเหยียนจะสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทวีปมัชชิมเหนือ สีหน้าเซียวเหยียนหามิได้หวั่นไหวเพราะถ้อยคำเหล่านี้ เขาเอื้อฝ่ามือขึ้นแล้วหมุนเล็กน้อยพายุหมุนลูกมหึมาก่อตัวอย่างรวดเร็ว ก่อนแผ่พุ่งออกพร้อมกับหนึ่งเสียงทึบๆจุดที่เลียบผ่านกระทั่งห้วงอากาศเวิ้งว้างยังปรากฏรอยถากอันคดเคี้ยวสายหนึ่ง เผชิญหน้าหนึ่งท่าโจมตีของเซียวเหยียน ผู้อาวุโสคิ้วยาวไม่กล้าล่าช้าท่ามือสลับพลันเมฆสายฟ้าบนท้องนภาม้วนตลบตามด้วยหนึ่งเสียงดังกระหึ่มสายฟ้าขนาดใหญ่นับสิบฟุตสายหนึ่งประดุจมังกรพิโรธฟาดผ่าบนพายุหมุนอย่างรุนแรง เปรี้ยง พลังโจมตีเกรี้ยวกราดสองสายค่อยๆมลายหายคลื่นกระแทกระลอกหนึ่งแผ่กระจายทว่าขณะที่อยู่ห่างจากเซียวเหยียนและผู้อาวุโสคิ้วยาวประมาณร้อยฟุตก็สลายไปเอง เซียวเหยียนกวาดมองบนร่างผู้อาวุโสสามคนนั้นช้าๆพบว่าเหนือศีรษะพวกเขามีลำแสงอสอพุ่งทะลุเมฆสายฟ้าผู้สำแดงท่าโจมตีมีเพียงผู้อาวุโสคิ้วยาวคนนั้นส่วนอีกสองคนที่เหลือคล้ายกำลังถ่ายทอดปราณ ยุทธในกายเข้าสู่เมฆสายฟ้าค่ายกลนี้พิสดารพันลึก จริงๆกลวัชระเวหน ผู้อาวุโสคิ้วยาวปั้นหน้าเคร่งท่ามือเปลี่ยนสลับฉับไวเมฆสายฟ้า กลางเวหาม้วนตลบรุนแรงพริบตาถัดมาเขาชี้นิ้วไปที่เซียวเหยียนเมฆสายฟ้าปั่นป่วนม้วนตลบสายฟ้าขนาดมหึมาสุดขนานับทะลักไหลออกตกกระหน่ำใส่ร่างเซียวเหยียนอย่างไม่ลืมหูลืมตาสภาวะอันยิ่งใหญ่ตระการตานั้นทำเอาคนมุงสะท้านขวัญสะเทือนวิญญาณ เซียวเหยียนกระทืบเท้าเบาๆเปลวเพลิงสีเขียวใสพวยพุ่งจากในกายก่อนอบอวลในห้วงอากาศรัศมีร้อยฟุตโดยรอบห้วงเปลวเพลิงลุกโชนร้อนแรงผนึกเป็นร่างหมาป่าไฟขนาดมโหฬารตัวหนึ่งหมาป่าไฟแหงนคอกร้องยาวเหยียดพลานอ้าปากกว้างพลังดูดพุ่งทะลักสายฟ้าที่ตกกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาเหล่านั้นถึงกับลูบเขมือบในทันที หลังกลืนกินสายฟ้าในร่างหมาป่าไฟมีเสียงฟ้าร้องก้องดังเป็นพักๆและร่างของมันก็เปลี่ยนเป็นเลือนรางทว่ายังคงหลอมละลายสายฟ้าเหล่านั้นจนหมดสิ้น ไป เซียวเหยียนดีดนิ้วคราหนึ่งในดวงตาหมาป่าไฟพลันสาดแสงทมิฬเท้าทั้งสี่เยื้องย่างออกก้าวข้ามนภากาศกระโจนเข้าใส่พวกผู้อาวุโสคิ้วยาว หมาป่าไฟไม่ทันบรรลุถึงอุณหภูมิร้อนจัดก็ทำให้ผู้อาวุโสสามคนนั้นสีหน้าแปรเปลี่ยนแล้วผู้อาวุโสคิ้วยาวพึมพำเสียงเครียดไฟวิเศษ วัชระเวหนพิฆาต สิ้นเสียงหวาดแสงสีเงินบาดตาสายหนึ่งพุ่งแหวกเวหาหมาป่าไฟที่กำลังตะบึงมาพลันหยุดกึกก่อนปริแตกอย่างช้าช้ากลายเป็นความว่างเปล่า สิบกว่านาทีสั้นๆสองฝ่ายผลัดกันรุกกลับแลคล้ายราบเรียบทว่าหวาดเสียวถึงขีดสุดไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าหรือเปลวเพลิงขอเพียงถูกจู่โจมอย่างจังจุดจบย่อมไม่ดีไปถึงไหนการสัประยุทธ์อันดุเดือดเลือดพล่านเช่นนี้ต่อให้ระดับปรมาจารย์ยุทธทั่วไปก็ไม่กล้าเสนอหน้าร่วมวง เซียวเหยียนอย่ามัวยืดเยื้อพวกมันมีค่ายกลสนับสนุนสามารถโจมตีด้วยสายฟ้าอย่างต่อเนื่องพลังจิตวิญญาณของข้าไม่อาจอยู่ในกายเจ้านานเกินไปฉะนั้นรีบรมรีบจบ เสียงเตือนของเซียนยุทธเทียนหัวดังขึ้นในใจเซียวเหยียน ได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนพยักหน้าเบาๆสูดหายใจลึกยกนิ้วสัมผัสตราอัคคีบนหน้าผากตามด้วยมองอนิ้วมือเปลวเพลิงลี้ลับสีขาวขุนทะลวงออกมาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกปรากฏเซียวเหยียนตะกุยฝ่ามือแบ่งเปลวเพลิงสีเขียวใสออกเป็นเพลิงหฤทัยดาวตกและเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ ไฟวิเศษสามชนิดล่องลอยเบื้องหน้าเซียวเหยียนหุบกำฝ่ามือเพลิงสามชนิดพลันประกบเข้าด้วยกันทันใดนั้นพลังเกรี้ยวกราดชวนสะพรึงขุมหนึ่งแผ่กำจายออก ไฟวิเศษสามชนิดเป็นไปไม่ได้ แลเห็นไฟวิเศษสามชนิดเบื้องหน้าเซียวเหยียนผู้อาวุโสทั้งสาม หน้าถอดสีร้องเสียงหลงอย่างไม่อยากเชื่อ สิ้นเสียงอุทานสีหน้าผู้อาวุโสคิ้วยาวตึงเครียดเป็นประวัติการณ์แลกสายตากับอีกสองคนด้านข้างตามด้วยกัดฟันแน่นเริ่มสลับท่ามือ อย่างพร้อมเพรียง คล้อยหลังการสับเปลี่ยนท่ามือลำแสงอสนีที่พุ่งออกมาจากเหนือศีรษะพวกเขายิ่งทวีความแข็งแกร่งเมื่อได้รับแรงหนุนของปราณยุทธสายฟ้าที่มหาศาลปานนี้เมฆสายฟ้าบนท้องนภาส่งเสียงคำรามต่ำๆที่ทำให้ผู้คนหนังศีรษะชาพลังงานที่ดุระไม่แพ้กันเริ่มก่อตัวจากในนั้น อย่างฉับไวห้วงพลังงานเกรี้ยวกราดก่อตัวสีหน้าผู้อาวุโสทั้งสามเปลี่ยนเป็นดอขาวขึ้น ไฟวิเศษสามชนิดหลอมรวมกันบนฝ่ามือเซียวเหยียนและห้วงหลอมผสานนั้นพลังทำลายล้างเป็นสายสายแผ่ใจออกอย่างเงียบงันทำให้ห้วงอากาศรอบกายเซียวเหยียนปรากฏรอยแตกสีดำเล็กๆคล้ายเส้นไหม ห้วงอากาศถึงกับปริร้าวเลยทีเดียว ด้วยสภาวะของเซียวเหยียนตอนนี้หลอมผสานไฟวิเศษสามชนิดไม่ใช่เรื่องยากดังนั้นเพียงไม่กี่นาทีบัวเพลิงสามสีขนาดเท่าใบหน้าดอกหนึ่งเริ่มเป็นรูปเป็นร่างบนฝ่ามือ บัวเพลิงสามสีหมุนวลเปื่อยๆพร้อมกับสร้างรอยร้าวสีดำ ประปรายบนห้วงอากาศโดยรอบ เซียวเหยียนโยนบัวเพลิงไปที่เมฆสายฟ้าตรงนั้นต่างหากคือดวงตาของค่ายกลขอเพียงทลายตรงนั้นได้ตาแก่สามคนนี้จะรับบาดเจ็บสาหัสทันทีและพวกที่ตั้งค่ายกลอยู่รอบนอกก็จะได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเช่นกันขณะบัวเพลิงผนึกสำเร็จเสียงของเซียนยุทธเทียนหัวดังขึ้นกลางใจเซียวเหยียน พอฟังเซียวเหยียนผลักมือวูบบัวเพลิงสามสีดอกนั้นหมุนติ้วออกไปโดยมีเป้าหมายอยู่ที่เมฆสายฟ้าซึ่งกำลังม้วนตลบอยู่กลางเวหา เห็นการกระทำของเซียวเหยียนสามผู้อาวุโสหน้าถอดสีอีกคำรบ พวกเขากัดปลายลิ้นแรงๆแล้วถมเลือดออกมาหนึ่งเสียงตวาดลั่น ตารางวิชชูก้าวฟ้าเทพสายฟ้าพิโรธ คริน สิ้นเสียงตวาดของทั้งสามในเมฆสายฟ้าพลันระเบิดเสียงกึกก้องกัมปนาทการม้วนตลบเริ่มชะลอหยุดลงตามด้วยแสงงอสนีเจิดจรัสพุ่งพรวดกำปั้นยักษ์ขนาดใหญ่หลายร้อยฟุตที่ผนึกขึ้นจากสายยอสนีทะลวงผ่านเมฆสายฟ้าแล้วชกเปรี้ยง เสียงพียพะดังระรัวเป็นชุดถนนหนทางปริแตกแหลกลานเผย เห็นรอยกำปั้นใหญ่ยักษ์รอยหนึ่ง กำปั้นอสนีขนาดมหึมาชักนำพลังสุดสยองกระหน่ำลงความสะเทือนเลื่อนลั่นนั้นเพียงพอทำให้สรรพสิ่งที่กีดขวางเบื้องหน้าวินาศ ลันตาโรในพริบตา ทว่าภายใต้การแผ่คลุมของลมหมัดสุดสยองนั้นดวงแสงสามสีดวงหนึ่งกลับพุ่งโฉบมาอย่างไร้อุปสรรคขวางกั้นแม้มีขนาดเล็กแต่พลังทำลายล้างที่ล้นปริกลับก่อเกิดรอยร้าวบนห้วงอากาศตลอดเส้นทาง อาจเพราะกามอสนีนี้สิ้นเปลืองพลังงานมหาศาล ยามม่านสายฟ้าโดยรอบเปลี่ยนเป็นเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเหตุนี้ชั่วขณะขอองค์การปะทะระดับสถานฟ้าจึงเข้าสู่เส้นสายตาทุกผู้คนในเมืองเทียน เตยอพอดิบพอดีภายใต้สายตาตื่นตะลึงนับไม่ถ้วนนั้น กำปั้นอสนีขนาดมหึมาประสานงากับบัวเพลิงขนาดเล็กจิ๋วในที่สุด พริบตานั้นฟ้าดินวังเวงดุจความตาย ช่องสับยุทธจัดทำเคปะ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 สระไอไม้มลายไม้ยมกไอ